เอางานแต่งล่าสุดโอ้โห
<laughs> ยังปวดหัวมาถึงวันนี้อยู่เลย
ยัง <laughs> ยังยังไม่โอเค
โอเคแล้วโอเคแล้วดีดีแล้วฮะ
เออ มีภาพแบบอุ้ยเขาแชร์ความหวานของเราคู่เราเดินตัวติดกันเชีย
ก็ <laughs> รู้ไหมว่าเออคลิปที่เขาแชร์กันอะไรเงี้ยเนาะ
เออ
ตอนนั้นคือจำเหตุการณ์ไม่ได้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแบบว่า
เออเออ แต่แต่ว่านางก็แบบไปโกโก้กลางๆไงไปสะกิดพี่
แบบที่เออ บนเวทีอะไร
ใช่
หมากจะถ่ายรูป
อย่างงี้
อ๋อใช่คือตอนนั้นอ่ะผมมาอยู่ข้างพี่มาร์ค
ด้วย เออ
แล้วก็นางก็จะมาสะกิดสะกิดผมไปถ่ายรูปแหละแต่ว่าดันไปสะกิดผิดคนไงแล้วผมยืนแล้วบอกว่าก็ถ่ายรูปหน่อยแล้วผมก็เอ้าไม่ได้สะกิดเราเนี่ยผมหันไปแล้วว่า
อืมอืม
อ๋อสะกิดพี่หมากเฉยเลย
พี่หมากเออเขาบอกว่าแต่งตัวเหมือนกัน
ไม่เหมือน
ซึ่งไม่เหมือน <laughs> ซึ่งทุกคนบอกว่าไม่เหมือน
<laughs> โกโกโชโก
เออแต่ว่าภาพความหวานของเราก็แบบ ไม่ไม่แพ้คู่หลักเลยไม่แพ้คู่หลักเลย
<laughs> โอ้ยให้ให้ซีนคู่หลักเขาเถอะเราก็แบบว่า
อ๋อ
moment แบบคนเขาก็ cap cap ไปอะไรเงี้ยเนาะ
เออเออ
แต่เหมือนเราก็คอยดูแลเขาแบบเขาเมาเขาแบบว่า
ก็
เขา
จะไปร้องพงร้องเพลงเราก็พยายามแบบดึงอะไรอย่างงี้
เขาไม่เหมือนเดิมเราก็ดูแลเขา
คือในจังหวะนั้นนะผมก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมหรอกฮะ
เอาเหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจผมอาจจะแบบเข้าไปแย่งไมค์ขอร้องเพลงเหมือนกัน
เออเออแต่ก็แต่ก็แบบผ่าน
<laughs> ใช่ใช่ก็ แสดงความยินดีกับ เพื่อน
เออ
ครับผมกับคู่บ่าวสาวแล้วกันก็ได้ไปวันเดียว
แล้วล่ะ อะไรอะไร
อย่างนี้แบบว่าเรากดดันไหมเพราะว่าสาวๆก็อยากแบบว่าเห็น
เออ
เราอย่าง
สาวๆเขาเริ่ม
มี plan ที่จะพูดไหมคะ
คือ มี plan ไหมก็ คุยกันแล้วกันเรียกเรียกว่าก็ก็มีการพูดคุยแหละเพราะยังไงการที่แบบเราแบบมีความสัมพันธ์มี อนาคตอะไรเงี้ยก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็อาจจะแบบยังไม่ได้แบบ fix ว่าต้องวันนี้วันนั้นเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับผม
แต่คู่เราก็ยาวนานเนาะ
แต่ก็มีคุยกันอยู่เรื่อยๆอัปเดตกันตลอดแหละอืม
คู่เราก็ยาวนานอยู่นะ
นานไหมก็ประมาณหนึ่งแล้ว
ใช่ไหม
ปีนี้เท่าไหร่แล้วล่ะคุยกว่าจะคุยกว่าจะคบกันก็ สามปีกว่าๆได้แล้วมั้งใช่ไหมสประมาณนั้นครับสองสามปี
ซึ่งนางก็แบบนาง ตัวแฟนเราเองก็แบบ ลันลาก็แบบเหมือนแบบเหมือนก็ เออ happy กับการการใช้ชีวิตณตอนนี้อยู่แล้วเออ
happy happy แล้ว happy happy มาก ใช่ ก็พยายามใช้ชีวิตให้มันสบายที่สุดแล้วกันแล้วก็แบบ ใช้ชีวิตแบบที่แบบที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้คาดหวังให้มันเป็นยังไงหรือไม่เป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ
เออ
แล้วอย่างตัวเราเองเนี่ยมันมีแผนหลวมๆของเราไหมว่าอยากจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อไหมว่ามีนอ่ะตอนเด็กๆก่อนก่อนเข้าวงการเลยอ่ะตอนนั้นแบบอยู่ป .หก
เออ
แล้วพ่อเราอ่ะมีลูกตอนอายุอายุเยอะประมาณหนึ่งแล้วแล้วมีเพื่อนคนหนึงอ่ะพ่อแบบเท่มากอ่ะเป็นวัยรุ่นแล้วก็ขับรถมาส่งขับมอไซค์มาส่งแบบ อยากเป็นแบบคุณพ่อวัยใสอะเขาบ้างว่ะ
โอ้โหคุณพ่อไปใส่
ตอนนั้นนะตอนตอนป .หก อ่ะ
เออ
แล้วก็เออพอมันโตขึ้นมามันก็โอ้โหมันก็ยากนะชีวิตในแบบทุกวันนี้เนาะการจะแบบมีแบบครอบครัวหรือว่ามีอนาคตอะไรมันต้องวางแผนเยอะมาก
เออ เฮ้ยแต่ภาพ
แต่อดีตเองเขาก็บอกว่าเออเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อยากมีแล้วด้วยเหรอเอาแล้วไง
เออ
ไม่เขาวางแผนว่าเขาอยาก
เขาวางแผน
ใช่ใช่ใช่
มี
เขาเขาอยากเป็นคุณแม่ตอนตอน
วาง วางแผนพูดคุยเพราะว่าอย่างอย่างปีนี้ดิมก็ สามสิบแล้วอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบก็ตอนนี้ก็คุยกันอาจจะแบบไปแบบฝากไข่ไปอะไรไว้ก่อนแล้วประมาณนี้
ก็คือบอกให้บอกให้น้องบอกให้น้องเตรียมตัวแล้ว
ใช่แล้วก็บอกทุกๆคนว่าแบบใครที่แบบ สามยี่สิบเก้าสามสิบอะไรเงี้ย
เออ
แล้วพี่โซต้องไปฝากไข่ไว้
อันนี้ ไม่อันนี้อัน
เป็นเรื่องแล้ว
อายุเราก็แบบ
อันนี้คือแบบเร็วๆนี้จะไปฝากใช่ไหม
เป็นเรื่องแล้ว
เป็นเรื่องนะ
ใช่ใช่ก็ก็มีมี plan กันแล้วเพราะเพราะว่าเรารู้สึกว่าด้วยอายุด้วยด้วยอะไรด้วยด้วยเทคโนโลยีสมัยเนี้ยมันมันสามารถทำให้แบบถ้าเราวางแผนจะแบบมีอนาคตร่วมกันจริงมันก็ควรจะต้องทำให้มันดีที่สุดไม่ใช่ว่าแบบรอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมีคุยกันอยู่อัปเดตกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออ อุ้ยแสดงว่าภาพเป็นเจ้าบ่าวภาพเป็นเจ้าสาวภาพมีอยู่ในหัวแล้วเหรอ
ยัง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 ไม่ได้โอ้โหชัดมากอะไรเงี้ยยังยังก็แบบค่อยๆคุยกันไปครับผมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วแล้ว เออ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  เออ ซึ่งเราก็โตขึ้นทุกวันอะเนาะมีน
ใช่แก่ขึ้นทุกวันแล้วเนี่ย
อย่าพูดคำว่าแก่ลูกตรงตรงนี้มันสะเทือนใจ
อย่างอะไรอะไรในตัวของดรีมที่ทำรู้สึกว่าเอ้ยเรารักผู้หญิงคนนี้จังเลยอยากแบบใช้ชีวิตกับ
อะไรในตัวเขาเหรอผมว่า
เออ
ผมว่าผมก็เติบโตมาในรูปแบบหนึ่งแล้วกันแล้วการที่มีเขาเข้ามามันทำให้ชีวิตผมมันแบบ ได้รู้จักกับโลกอีกสีหนึ่งอีกแบบหนึ่งเนี้ยแล้วเราก็ดีใจที่เราเห็นมุมของเราเองในรูปแบบนั้น
เออ อ่า
อืมการการมีเขาอยู่มันทำให้แบบเราแบบสดใสขึ้นสว่างขึ้นได้เห็นมุมมองที่หลากหลายขึ้นอะไรเงี้ย อืมมันก็แบบแชร์กันนะครับ
เออแต่เราก็พร้อมแล้วแหละฐานะการเงินฐานะก็เออทั้งบ้านทั้งอะไรอย่างนี้
พร้อมแล้วเหรอ ก็ ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ฮะแต่ก็ก็เรื่อยๆแหละแล้วก็ต้องวางแผน
<laughs> เออเออ เออ
ทางผู้ใหญ่เร่งไหมผู้ใหญ่เร่งไหมลูกทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเร่งไหมแบบเฮ้ยแต่งกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เร่งครับไม่เร่งครับยังไม่ได้พูดคุยกับทางผู้ใหญ่เลย
หรือว่าเรายังเหลือแบบแผนชีวิตที่เราแบบอยากจะแบบ
มีอยู่มีมีแผนชีวิตที่ต้องจัดการด้วยทั้งสองคนนะครับยังมีแผนชีวิตที่ต้องจัดการแต่ว่าเราก็มีแผนของเราเองมีแผนร่วมกันด้วยว่าถ้าไปถึงจุดนั้นจะเป็นยังไงไปถึงจุดนี้ควรจะต้องเป็นยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ เออเพราะเพราะว่าเขายังเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งออกออกคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้อยู่
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ทุกคนก็มีภาระของตัวเอง
<laughs>
ไปโดยเฉพาะงานแต่งคนอื่น
เออเพราะเขาอยากเป็นนักร้องมากๆจริงๆเออ
<laughs> ใช่
ตอนนี้เรามีความกังวลอะไรบ้างในชีวิต
กังวลอะไรบ้างเหรออืม คือ
มันติดอะไรที่แบบว่ายัง
เราเราว่ามันก็คือความความมั่นคงแหละ
อืม
คือเราเราและเขาก็ยังเพิ่งแบบมีโอกาสได้แบบ ศึกษาหรือว่าวางแผนอนาคตอย่างเงี้ยแล้วมันก็เห็นว่ายังมีอีกแบบหลาย part มากๆที่เราต้องแบบ ทำมันให้สำเร็จก่อนต้องแบบ ใช้ชีวิตกับมันก่อนอะไรเงี้ยฉะนั้นแบบถ้าถามเรื่องแบบโอ้โหจะแบบแต่งเลยไหมอะไรอย่างงี้อาจจะยังไม่ใช่แบบเร็วๆนี้แต่ว่าก็มีคุยกันอยู่ตลอด
อ่า
อืม
โอเค
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
อย่าออมอย่าออม